เจษ เจษฎ์พิพัฒแชร์เพลงเศร้าของคนลืมยาก เจ็บที่ยังรักหมดหัวใจหลังพระเอกหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒ ติละพรพัฒน์ได้ออกมายอมรับว่าได้เลิกกับแฟนสาวนางเอกร่วมช่องวิว วรรณรท สนธิไชยแล้ว โดยไม่เกี่ยวข้องกับนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นนอกจากนี้เจ้าตัวได้มีการเคลื่อนไหวแชร์เพลงเศร้าของวงเคลียร์ลงในสตอรี่ของตนเองค่ะ โดยคลิปนั้นแพทวงเคลียร์ได้โปรโมทเพลงใหม่นี้ด้วยข้อความที่ว่า สปอยเพลงใหม่สำหรับคนลืมยากทุกคน Move on ได้ ใช้ชีวิตได้ แต่เหลืออย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือ เหลือแค่ลืม ติดตามชม เอ็ม วี หก กันยายนนี้ ซึ่งเนื้อเพลงนี้นะคะก็ได้บอกว่า เจ็บที่ยังเหลือเธออยู่ในหัวใจ เจ็บที่ยังมีเยื่อใยให้กับคนที่เดินหายไปตั้งนาน เจ็บที่ความทรงจำยังทำให้หวั่นไหว เจ็บที่ทำทุกอย่างให้ลืมเธอสักวัน แต่ยังลืมไม่ลงมันรักเธอ ซึ่งก็ไม่รู้ว่างานนี้หนุ่มเจษจะแชร์เพลงเพราะว่าความหมายมันเข้ากับความรู้สึกในขณะนี้ของตัวเอง หรือว่าแชร์เพราะว่าต้องการช่วยโปรโมท แต่ฟังแล้วทำคนเศร้าตามไปด้วยค่ะ